นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
อ่าเจริญพรคนมีโชค
ครับผม
ว่า
เอาได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์บ่มีน้ำน้ำเมิดว่าซั่นคนไม่โชคก็เลยขนน้ำมาถวายเสร็จนี่ครับ
โอ้สองแพ็คนะ
โอ้พระอาจารย์สองอยู่ใส่ข้างรถหนึ่งผุนเนี่ยนะ
อ๋อสองแพ็คก็ขึ้นขั้นรถก็ไม่ขั้นรถนึงคือเก่าหั่นตัวเนาะ
สิบห้าแพ็คครับพระอาจารย์น่าสิได้จักประมาณสองอาทิตย์เดียวหรอครับ
อืมแม่นอยู่
อุ้ยบ่แม่นสองอาทิตย์ดิเพราะว่าแพ็คหนึ่งมันมีสิบสองขวดครับอาจารย์
อืม
แพ็คหนึ่งก็จะได้สองมื้อสิบห้าแพ็คก็จะได้เดือนหนึ่งพอดี
อืม เดือนหนึ่งมาบ่คนมีโชคเข้ามามื้อมื้อละสามขวดพุ่นเนาะ
<laughs> กินไรก็พระอาจารย์อีกวะ
จักจักซื้อมาถวายซื้อมาว่าจะกินบ่
<laughs> เอาเห็นว่ากับว่าเขามาทุกมือดอกครับสองมือสามมือค่อยเขามาถึงนี่ครับอาจารย์ครับ
เออเหนื่อย
แต่ว่ามื้อนี้ก็มาติดตามความเคลื่อนไหวดีครับอาจารย์
มันก็มาจากบิณฑบาต
โอ้ได้ยินข่าวว่า
ในบิณฑบาตซอยเพิ่น
ที่
เพิ่นสิฉลองพัดยศฉลองกันตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเป็นจากพระครูเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอเพ็ญชั้นโทเป็นชั้นเอกนะ
ครับผม
นั่นนะเพิ่นจะจัดงานวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
ก็เลยไปบิณฑบาตเพิ่นเลยบอกให้ไปบิณฑบาตซอย
ครับ ก็เลยออกไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อืม
ว่ามื้อนี้บ่เห็นพระอาจารย์ไปบิณฑบาต
บอกไม่ออกไว้แล้วล่ะว่าสองสามมื้อแล้วบ่ได้ไปบิณฑบาตที่บ้านเฮาว่าสนุก
เอามื้ออื่นก็ไปอีกบ่ครับ
ว่าจะบ่ไปแต่ว่าเพิ่นอยากให้ไปอีกนี่เดี๋ยวนี้แม่สิไปบ่ไปก็บ่ทันได้ฮู้จักดอกเบิ่งรอเบิ่งมื้ออื่นพุ่นล่ะ
โอ้ต้องไปเดะครับอาจารย์
บ่แล้วคันแม่ก็บ่ไปเนาะ
<laughs>
ก็แม่นตัวเอ้ยก็มาฮอดนี่ล่ะบิน
เอ้ายามยามพระอาจารย์มนต์เพิ่นมาเพิ่นก็มาเนาะยาม
บ่ม่วนเด้ไปใกล้เอิ้นม่วนเพิ่นจักเที่ยมีแต่เอิ้นเพิ่นมาโลด
บ่ <coughs> เอ้าแต่ว่าสามวันที่บ่ครับ คือว่ามีหมอลำคณะใหญ่นำบ่ครับ
โอ้ปฐมบ่ปฐมบันเทิงศิลป์บ่
อยู่อยู่บ้านหนองแสนต่อ
อืม
อ่าตำบลสุมเส้า
อืมวัดที่พระมหากังปาเพิ่นอยู่นั่นน่ะ
ครับ อืมอ้าวอันหมอลำคณะใหญ่มื้อใดครับพระอาจารย์
มื้อนี้เนาะสิบหก สิบเจ็ดบวชชีพราหมณ์
สิบเจ็ดบวชชีพราหมณ์
อืมพุทธาภิเษกสิบเจ็ด
ครับ
วันที่สิบแปดเพิ่นจัดงานสามมื้อ
ครับ เอาพระอาจารย์พุทธาภิเษกนี่ตะกรุดมหาลาภปราบไพรีได้เพิ่นได้เอาเข้าไปพุทธาภิเษกนำบ่ครับ
เอามันหมดแล้วบ่แม่นบ่
อยู่นำพระมหากลางป่ายังอยู่เดะครับ
เอาก็เพิ่นก็สิ กันเพิ่นจัดเพิ่นก็สิพุทธาคือเก่านั่นล่ะ ในบริเวณวัดเพิ่นเพิ่นก็ดึงสายสิญจน์ไปกุดก็แล้วแล้วเดะล่ะ
อื
มันไปกุด
ม มีพิธีพุทธาภิเษก
อืมพุทธาภิเษกนำ
เอาแสดงว่าถ้ามีวัตถุมงคลก็เอาเข้าไปให้เพิ่นพุทธาภิเษกให้นำได้ตั่วซั้นครับ
ได้ได้ได้ ได้
อืม
นั่นล่ะ ผู้ใดมาบวชชีพราหมณ์ก็มาได้นะ
บวชชีพราหมณ์วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
วันอุ๊ยวันที่สิบเจ็ดวันหวยออกนี่ครับอาจารย์
เอาก็หัวออกก็ไปบวชตัวเนาะ
<laughs> เอา
ได้แล้วก็ไปบวชตัว
บวชยามมื้อแลงบ่ครับ
ก็ยังมาแรงตัวเขาไปบวชไม่เศร้าหรอกบวชชีพราหมณ์ พุทธะเขาก็สวดสองทุ่มเริ่มสองทุ่มไปฮอดตีห้า
ครับ ส สองทุ่มของวันที่สิบเจ็ด
อืม
โอ้ได้โชคใหญ่นะแม่สิได้ไป
ฮอดตีห้า
สิได้ไปบวชชีพราหมณ์นำเพิ่น
มาหาแต่ได้โชคก็ไปบวชก็ได้ดอก
<laughs>
อยากได้โชคก็ไปบวชเพิ่น บวชก็ไปบวชก็ได้โชค
เอ้าก็เพิ่นจัดวันที่สิบเจ็ดเนาะอ่า
ว่า
วันเดียวเท่านั้นบ่ครับ
เออบวชมื้อเดียวเพราะว่าเพิ่นจัดงานที่สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดงานเพิ่นน่ะ
ครับ
แต่ว่ามื้อบวชชีพราหมณ์วันที่สิบเจ็ด
ครับ
พุทธาภิเษกน่ะแขกมาร่วมก็มาได้
ครับ
นะ
พุทธาภิเษกสองทุ่ม
อืม บัดนี้ เพิ่นขอลงทานนำพระอาจารย์นี่โอ้ปวดหัว
โรงทานเนาะพระอาจารย์ก็
ก็เลยบอกว่าเราไปปรึกษาคนมีโชคก่อนว่าซั่นดอก
อ๋อโรงทานนี่หยังล่ะครับพระอาจารย์
จักเฮ็ดหยังให้ได้แกล้งเขาอยู่
โรงทานนี่ไปวันวันใดครับ
เมื่อใดก็ได้สามมื้อ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่
อืมเฮาลงเอามื้อใดก็ได้
อืม
ถ้ามื้ออยากได้มื้อที่ว่าคนหลายตัวน่ะคือมื้อมื้อบวชชีพราหมณ์
วันที่สิบเจ็ด ตอนกลางวันเนาะโรงทานคือโรงทานก็ต้องไปตอนกลางวัน
อืม อืมนั่นแหละ อืม
เฮ็ดโรงทานหยังเนาะบาดนี้พระอาจารย์
ไอศกรีมเท่านั้นแหละ นี่มันง่าย
แม่มันไง ไอศกรีมบ่ครับ
อืม
ไอศกรีมตอนนั้นสั่งเพิ่นมาถังละ ถังละพัน
เอากับเพิ่นรู้จักกับเพิ่นเนี่ยก็เคยสั่งประจำมันนะ แต่ที่จริงเพิ่นบ่เอาที่สุดปานนั้นแต่ว่าพระอาจารย์สั่งมันได้ถังละพัน
อ๋อแต่แต่ว่าถ้าปกตินี่สิแพงกว่านั้น อืมถึงถึงพันสามบ่ครับ
พัน พันสี่
พันสี่บ่ครับ
พันสามพันสี่นี่แหละ
อืม
บัดนี้พระอาจารย์สั่งรู้ก็ได้เพิ่นก็ได้
ลดให้
อะไร นั่นนั่นดอก
พระอาจารย์สิเอาไปจักถังครับกะว่า
ก็จะไปจักหาถัง เขาขอหาถังเลย
ห้าถัง
อืม
ห้าถังก็ประมาณห้าพันห้าพันกว่าแล้วเนาะ
อืม
ตีไปหกพันลดไป
อืมนั่นแหละ
ห้าถัง
ที่แรกว่าจะเอาถังเดียวแล้วจะมาให้สันว่าเป็นให้อะไรไปสันขอให้หาถังเลยว่าสัน
อุ้ยแต่ว่าคนหลายเดะครับพระอาจารย์
ก็หลายแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็เป็นวัดใหญ่
อืม
เนาะคนหลาย
บัดร่องร่องเจ้าอำเภอเนาะ
ครับรองเจ้าคณะอำเภอเพิ่นก็เป็นวัดใหญ่
ก็เลยว่าเอาได้อยู่ดอกแต่ว่าเราไปคุยกับคนมีโชคก่อนว่าสันดอก
บู๊ยถึงขนาดต้องปรึกษาคนมีโชคเลยบ่ครับอาจารย์
เอา คนมีโชคเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
โอ้ยเหงื่อแตกแล้วมัน
<laughs>
อุ้ย
ก็แม่นตัว
อากาศเย็นๆในเหงื่อแตกเลยว่ะนี่พระอาจารย์หกพันนี่ว่าธรรมดานี่ครับ
บ่ล่ะก็สิซอยกันนี่ล่ะ
แต่ว่าก็เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนี่ก็สิไอ้นั่นอยู่ดอกครับอาจารย์คือสิได้โชคได้ลาภอยู่ดอกก็คิดว่าคงสิบ่ยากดอก
ว่าจะสิ เขาขอมาเช้านี่ล่ะก็ได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่นก่อนว่าซั่นดอกเพราะว่าจะได้แกล้งเขาว่าสิเป็นเอาไปมื้อใดจังซี่
ครับ เอาเอาจังซี่ครับคนมีโชคให้สามถังเอา
โอเค
เนาะ
ได้
แล้วก็ที่เหลือก็
เออ
ครับ
ที่เรียกก็สิเป็นแม่นขออีก
ก็นี่เด้บ้านเฮาก็
จะสิถามเพิ่นอยู่
ร่วมกันไปนำครับ
ก็บ่ได้ว่าสิที่บ้านเจ้าของเอาบ้านเฮาถามเพิ่นเพิ่นก็ไปร่วมก็ร่วม
ครับ
ก็สิถามมันผู้อยู่กรุงเทพนำแหน่
อืม
นั่นน่ะ
ครับผม
น่ะ
เอาหาทางก็คงสิบ่มีปัญหาหยังดอกครับพระอาจารย์บัดนี้
อืม ได้
เจ็ดนาทีแล้วนี่ครับพระอาจารย์เป็นจังไดเนาะความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปู่เอาทั้งกุ้งเอากุ้งใหญ่บักใหญ่มาให้ปู่ที่ปู่ตาปะขาวก็มาเขียนให้แล้วนะครับของขวัญปีใหม่เพิ่นก็เอาให้มาแล้วพูดถึงตอนนี้คือจริงๆพระอาจารย์กับวงแล้วให้วงแล้วล่ะนะครับในส่วนตัวเลขนะในวงแดงๆนั้นน่าจะเป็นหกหนึ่งเก้านะครับเพราะว่าเพิ่นเอากุ้งเน่ามาโค้งสุดท้ายก็ล่าสุดคือเพิ่นเอากุ้งเน่ามานะครับกุ้งเน่า
เก้าเก้า
กุ้งเน่านะครับเนาะแต่ว่าหกหนึ่งเก้า หกเก้ากับเก้าหนึ่งนี่เขียนไว้แล้วที่ครับพระอาจารย์หกศูนย์เก้า หกหนึ่งกับหกศูนย์บ่ได้เขียนที่ครับพระอาจารย์สิเขียนออกมาบ่ครับ
จากฟังเบิ่งกันนี่ก่อน
รอฟังเบิ่งปู่ก่อนบ่ครับ
ฟังมื้อนี้ล่ะฟังมื้อนี้ล่ะ
อ๋อเอาสั่นพระอาจารย์เว้าเลยครับว่าจังได
การอันปู่มา
มาอีก
มายืนบ่ได้บ่ได้แต่ว่าบ่ได้คุยกับเพิ่นหรอกมามันก็มายืนยืนถือกุ้งจังซี่ยืนถือกุ้งดิถือกุ้งจังซี่
ยืนถือกุ้งให้เบิ่ง
อืมถือกุ้งให้เบิ่งบ่แม่นอันนั้นยืนยืนเพิ่นเอาตีนกันทั้งฟ้าดิเข้าใจบ่
เอาเอา
ย้อนหัวลง
เอาเอาเอาตีนกุ้งขึ้นทั้งฟ้า
ตีนเพิ่นนั่น
เอาเพิ่นมาไล่กลับบ่ครับบัดนี้
เออ
เอาคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
แล้วถือกุ้งเลย
แต่ก็ยังถือกุ้งอยู่
อืม
เออ
กุ้งนี่บ่ขาดบ่เนี่ยนะแต่ว่ามามาแต่ว่าบัดมาบัดแปลกก็ว่าเพิ่นนั่นคือจังย้อนหัวลงจังซี่ล่ะ
เอาขาขึ้นข้างเทิงเอาหัวลง
อืม อืม
แต่ว่าบ่ได้เว้าหยัง
บ่
ถือกุ้งไว้
ก็เลยถามเพิ่นแม่นหยังนี่แม่นหยังเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นก็หันหน้ามามาเบิ่งหน้าเฮาก็เพิ่นก็คือเก่าอยู่จั่งซั้นน่ะ ซี้นะ
คือผมคือสิแปลบ่ออกแท้เนาะบาดนี้เนาะ หกหนึ่งซั่นแหล้วครับพระอาจารย์
มันก็อยู่ในหันน่ะแต่ว่ามันเป็นอะไรนั่น
บ่ได้เขียนออกมาซื่อๆอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
อื
มันกลับหัวก็สิบ่กลับบ่
ม
นั่นแหละเฮาเขียนไว้เห็นบ่
ครับ
บัดมันกลับหัว มันก็จะเป็นสิบหก หกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกคนตัว แต่ว่าระวังตัวนี้ดีๆตัวเก่าๆ
ตัวไหนครับ กลับหัวหน่อยดิครับอาจารย์
มันสิกลับอีกนะยามมันกลับมาขึ้นมาบอกตัวนึงมันมาห้องหกหนึ่งเก้ามันบ่
ครับ
แล้วมันกลับขึ้นมาเอาตัวนึงขึ้นมามันย่านนั่น อันนั้นระวังดีๆเพราะ
เป็นเก้าหนึ่งหกจังสิบ่ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอากุ้งมาตัวเดียวนะ
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
ถือกุ้งตัวเดียว
อืมนั่นแหละ
เน่าบ่ครับอาจารย์กุ้ง
อืม อันนี้ขั้นขั้นมันเป็นเก่าๆนี่ตัวเดียวนี่ล่ะ มีตัวนี้แหละแต่ว่าอยู่ในหันน่ะอันนั้นมันเป็นฟันมันก็บ่ได้ไปไสเดะล่ะ
ครับ โอ้ยรอบนี้ปูมาแปลกดีครับอาจารย์กลับหัว ปูมาลักษณะกลับหัวครับเอาขาขึ้นเทิงฟ้าแต่ว่ามือยังถือกุ้งอยู่ พิสดารมากๆเลยบาดนี้คลิปนี้ รอบนี้ครับ ผมสิเขียนหกหนึ่งซะดอกครับอาจารย์
มันก็มีอยู่แล้วมันก็หกหนึ่งเก้าอยู่แล้วมันบ่ล่ะ
แม่นครับ
ให้เพิ่นเอาไปตีบ่ล้นตัว
หรือว่าบ่ต้องเขียนครับ
เพิ่นเขียนก็ได้มันก็เพราะว่ามีอยู่หั่นอยู่
แต่ว่าถ้าเขียนจะชัดกว่าที่ครับอาจารย์
เอาเดี๋ยวเราสิเขียนแล้ว
เขียนซะเนาะ
พระอาจารย์นั่น อยากให้เขียนเก้าเก้านั่น
โอ้อยากให้เขียนเก้าเก้า
อืม
เอา เก้าเก้าบ่ครับ
อืม เดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนถ้ามันกลับตัวใดตัวหนึ่งนี่ถ้ามันมันกลับตัวหนึ่งกันบ่
ครับ
ถ้ากลับเก้ามันจะเป็นหกพอดีจะเป็นหกตัวเดียวกันบ่
ครับ
ถ้ากลับหกจะเป็นเก้าคือกันแม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่ากุ้งยังอยู่คือเก่าปูยังถือกุ้งอยู่พระอาจารย์เลยคิดว่าหกเก้านี่มันอาจจะเป็นเก้าเก้าก็ได้
อืม อืม อืม
อ๋อ
นั่นน่ะ
เอา เขียนไว้จักหน่อยเอา หกหนึ่งกับเก้าเก้านี่ เขียนตรงซื้อบางงามแต่มือนี่เป็นไงเนาะ มือสั่นบ่ผม <laughs> โอ้ยไปเลี้ยงกล้วยเสมออาจารย์ นี่ครับเอากล้วยกินน้ำกินทาเขาห่มไว้แล้วเอาหญ้าให้มันกินเอาเฟี้ยงให้กินเราจังค่อยได้ ออกมา เอา เลขชุดนี้ มันมีทั้งหกศูนย์มีทั้งหกหนึ่งมีทั้งเก้าหนึ่งมีทั้งศูนย์เก้า มีทั้งหกเก้าเนาะครับเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็สิวนอยู่ในนี่แหละแต่ว่าจักตัวใดสิกลับหัวเป็นตัวใด
อืม
จักสิกลับเป็นเก้าเก้าจักสิกลับเป็นหกหกก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าที่สำคัญคือปูยังถือกุ้งอยู่คือเก่า
แต่ว่า กลับหัวมันลงล่างหมดตอนนี้ เพิ่นหัวลงเนาะ
โอ้พระอาจารย์คิดว่าหรือว่ามันจะลงรางตัวเก้าหนึ่งนี่
นี่แหละ อืม
โอ้พระอาจารย์มีเหตุผลอยู่ที่ครับลงรางก็ถือว่า เป็นไปได้ที่ครับ
หกหนึ่งมันนี่แล้วลงล่างนี่
ผมว่าโอกาสที่เลข อ่าตัวเลข ของปูพุ่มนี่จะลงล่างมีโอกาสสูงผมย่านตัวเลขของปูปะขาวปีที่จะขึ้นบนแปดห้าห้าพี่ครับ ห้าแปดแปดห้านี่ครับอาจารย์
อืม นะมีเท่านั้นเองก่อนความฝัน
โอ้ปูเอาหัวลงข้างล่าง
อืม
เป็นไปได้ที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจะอยู่ล่าง ตอนนี้ก็มีเหตุผลครับอาจารย์มีเหตุผลอีหลี ตัวเลขเอาไปออกมาก็เลยสิกลายเป็นหลายตัว
ลายต้นเขียนลาย
<laughs>
แต่นั้นก็เลขตัวเก่าอยู่ในหัน
แม่นครับเป็นเลขตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าจับออกมาซื่อๆนี่ครับผม
ก็คือจังหวัดวงหนึ่งหันน่ะ
มีโอกาสที่ หกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หกศูนย์นี่จะลงล่าง แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ปูถึงแม้ปูจะกลับหัวลงล่างข้างล่างเอาขาขึ้นข้างบนแต่ว่าปูยังถือกุ้งอยู่คือเก่าแสดงว่ายังยืนยันอยู่ที่เก่าล่ะผมว่าว่าต้องมีเก่า แต่ว่าจะเป็นเก่าหยังแค่นั้นเอง แล้วก็ โอกาสที่จะลงข้างล่างก็มีเหมือนกันปูกับมาใบเป็นปริศนาเนาะครับแต่ว่าปูตาปะขาวนี่หลังจากมาเขียนให้แล้วก็ แบบเก่าไปเลยครับมาทีเดียวจบบ่มาอีกเลยครับปูตาปะขาว
แม่น
นะครับแปดห้าห้าก็มีโอกาสขึ้นบนเด้อครับผม ถ้าเก้าหนึ่งลงล่างนี่ เอา
เก้าหนึ่ง
คนมีโชคก็ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะเก้าหนึ่งแต่ว่าหนึ่งเก้าบ่ทันได้ โอ้โอ้หนึ่งเก้าก็ได้อยู่ครับผม ได้อย่างละใบสองใบอยู่ แต่ว่า แต่ว่าหกเก้ากับศูนย์เก้านี่บ่ได้จับ ตอนนี้ลอตเตอรี่ลักเก้านี่อิหยังล่ะมันคือเฮาแท้
รถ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 เก๋งผู้ใดติดเบิ่งนะ
ฮะ
รถเก๋งผู้ใด
นี่เขามานี่บ่ครับอาจารย์
พูดน่ะ
เพิ่นบ่ลงรถไหมครับ
เนาะมามาหานี่มันแล้วจังกันนั้น มันสิ
เพิ่นยังบ่ลงรถเพิ่นไปจอดอยู่ศาลา
มันสิมาก็มา
อ้าว
น่ะมันมีซำนี้ล่ะ ลงอยู่นี่ล่ะ
ล่าสุดคือปูถือกุ้งมาแล้วก็ยืนกลับหัวเอาขา ขึ้นข้างเทิงเอ้ยเอาขาขึ้นข้างบน
บ่ได้แต่ว่านั่นอันที่เพิ่นเหยียบบ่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 มีห้ามบ่มีไม้บ่มีหยังหั้นนะ
คล้ายๆกับลอยอยู่บ่ครับ
อืม
โอ้โหปูมาในรูปแบบพิสดารเด้อครับสำหรับงวดนี้ครับแต่ว่าสิเป็นจังใดกะลองพิจารณาเบิ่งนะครับซอยกันตีซอยกันแปลนะครับแต่ว่าถ้ามาลักษณะจังซี่นี้ ผม
เพราะมันเอากุ้งลงล่างจังซี่นะ
ครับผมคิดว่า เป็นไปได้ที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจะอยู่ข้างล่างมากกว่าในความคิด นะครับแต่ว่า เอฟ ซี สิคิดเห็นเป็นประการใดลองซอยกันแสดงความคิดเห็นมาครับผม
อันนั้นก็ เออแม่นล่ะเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้มาบอกหยังนะเพิ่นก็ไอ้เห็นเพิ่นมันก็ฝันจังซั่นเนาะ
ครับมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
อืมอันกับที่ว่าอั่นบอกเป็นตัวเนี่ยเพิ่นบ่บอกเฮาเฮาสิบอกได้จังไดเนาะ
นะครับ ครับ
อันนี้คือเว้าให้ไปตีความฝันเอาโลด
โอ้ ครับผม
อันจังซี่ก็ ก็มีจุก็มีโชคส่วนมากตีเอาเลขน่ะตีเอาฝันไปเพิ่นก็ตีเอาของเพิ่นไปจังซั่นน่ะ
<laughs> โอ้คติถือกับคนมีโชค
แม่นน่ะส่วนมาก
สติบ่ถือกับคนมีโชค
ส่วนมากก็มีโชคคันคันคันเพิ่นสิบอกก็ยังเห็นบ่ ให้ฟันเจ็ดศูนย์จังซี่เพิ่นก็เพิ่นสิบอกจังซั่นก็เป็นซั่นโลดดิ
เอ้ามีอีกอย่างหนึ่งที่ครับอาจารย์
อ่า
ปูสั่งไว้ว่าเอาเอาไปให้มันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอาหยังไปให้ ถ้ามันซื้อบ่ถึงงวดนี้ให้เอาไข่ทุบหัวมันนี่คำนี้เลยที่ที่ปูเบาคักๆเลยนี่ผมก็สิเขียนศูนย์ห้าละบาด
อืมแล้วแต่สิเฮ็ดนั่นตั่ว
<laughs>
อันนั้นเว้าตามมันเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขบ่ได้บอกหยังเพิ่นก็เลยเว้าไปตามที่ฝันให้ฟัง
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ โอ้เกือบลืมครับเมื่อกี้นี่เกือบลืมเลยเนาะครับเนาะเอานี่ครับตอนนี้คือมีอยู่ประมาณซ้ำนี่แหละครับผม ตัวเลขตัวเลขไม่ได้ไปทางอื่นนะครับอยู่หม่องเก่าอยู่ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าหกกับเก้ามันกลับหัวกลับไปกลับมามันก็เลยไปไปมาก็เลยเบิ่งเป็นหลายโตนะครับ ในส่วนเลขปูตาปะขาวไม่มีความเคลื่อนไหวแปดห้าห้าก็ยังเป็นแปดห้าห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับจะเป็นแปดห้าหรือห้าห้าหรือจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมแต่ว่าคำที่ปูบอกไว้คือเอาไปให้มันถ้ามันซื้อบ่ถึงวันนี้ให้เอาไข่ทุบหัวมันนะครับแอดก็เลยเขียนศูนย์ห้าออกมาเพราะว่าถ้าบอกว่าเอาไข่ทุบหัวนี่มักจะเป็นตัวนี้นะครับ
นะมีสำนั้นน่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ
เอาคสันเดี๋ยวจังไดก็สิรบกวนพระอาจารย์จำนี้ครับ
มันก็บ่มีหยังหลายดอกเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ามาเพิ่นก็บ่ได้บอกเป็นตัว
ครับ
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเพิ่นบอกเป็นตัวเอาตัวบ่ต้องมาหลายเที่ยเลยสิบาง
ครับ
ขอเป็นตัวรถว่าซั่นดอกก็เฮาเฮาอยากได้เป็นตัวแต่ว่าเพิ่นก็มาตั้งใจอยากสิว่าจังไดเนาะ
ครับแต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังเน้นอยู่ที่หกหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งคือเก้าหันละ
เอาก็เน้นตาม
ครับเน้นตัวนั่นละเพราะว่า
เน้นตามที่เพิ่นเคยเอามาให้มันก็เป็นจังซี่มาตลอดจังซี่นะ
ครับ เพราะว่าตัวที่ปูเขียนให้นะนั่นมันมีหกมีหนึ่งอยู่ตรงกลางหัวแล้วก็มีเก่าลงมามีแค่นั้นครับนะครับถ้าจะบ่คิดอย่างหลายก็บ่ต้องแปลเป็นอย่างอื่น
อืม
หกหนึ่งเก้าแล้วก็ตัดเอาซ้ำนั่นเอง
อืม
ครับกับเลขปูปะขาวแปดห้าห้าเนาะแล้วก็คำเว้าของปูที่บอกว่าถ้ามันซื้อบ่ถือให้เอาไข่ไปทุบหัวมัน
อืม
ที่เป็นปริศนาจักน้อยนะครับอาจจะแมนหรือบ่แมนก็บ่ฮู้คือกัน
ตัวเลขมันก็เขียนให้แล้วนั่น
ครับตัวเลขปูก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังมาถือกุ้งยำอยู่คือเก่านะครับเพราะฉะนั้นนี่เก่านี่ทิ้งบ่ได้อีหลีงวดนี้เอามานี้รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ครับผม
แม่นอยู่
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
อืมสาธุง่วงเมื่อย
<laughs>